พี่น้องสังเกตว่ามื้อนี้ผิดปกติ พวกที่นั่งบ่มีไผนั่งทั้งเก้าอี้
สวัสดีครับ ครับ3 จ่าอาทะเกิงครับยินดีหลายที่มาพ่อพี่พ่อน้องศรีสะเกษและพี่น้อง อีสานทุกจังหวัดครับร่วมกับ
ครับขออนุญาตรับพวงมาลัย ลุกขึ้นมาม่วนน้ำกันกับ3 จ่า รัก3 จ่าไหมคะ
พลักลุกเลยครับยืดเส้นยืดสายกันครับ
เสื้อแดงอุดร แกนนำละเสื้อแดงอุดรเมียชื่อว่าพรตอนนี้อยู่ไหน เห็นแดงเรียกท่านขวัญชัยละตอนนี้อยู่ไหนไฟแดงเฝ้ารอตอนสั่งบอกว่าสบายมีเรื่องอะไรละให้ไปบอกผมนี่คือประธานชมรม นี่คือประธานชมรมมีเรื่องบอกผมรับรองสบายเรื่องเจ้าเรื่องนายอยู่ในกำมือ5556 ปีทองถ้าใครพยองมันต้องทุก
บาทโถขอบคุณครับ
ชะลำกระเด็นพอชะลำกระเด็นละพอไม่ได้เป็น
สวัสดีครับ
นายขวัญชัยเกียรติอุดมจากไปตกใต้ทันทีพอวัดต้องหนีตกหนองโว โซ จากสมอเสียถาดตกหนองว่าซ้อแล้วเด้ออีแม่ซอแดงทำตัวแย่ๆค่อยแกงแต่ผู้คนตรงคำกับตนทนดูไม่ได้จ่าพงจำใจลาออกจากการ
สงสารผู้การ
อุดรธานีฝืนใจตรงนี้มากทมจำเป็นต้องขอพอทำงาน หน้าที่ละตัวเองไม่ทำหน้าที่ละตัวเองไม่ทำซอโซระยำละชอบทำบัตรสีร่วมกับแกนนำอปีทำเรื่องบัตรสีแล้วทิ้งชุมชน
อุดรน่ะมันบ้านผม ไม่ได้ใช่บ้านในขวัญชัย
ใช่เราไม่มาดูเลยจตุพรไม่มาดูเลยสั่งแล้วทำเฉยเหมือนหมามองเงาแบบนี้
พี่น้องแดง
จอมปลอมแบบนี้
แกนำเพิ่นไปเบิ้งพี่น้องบอ อย่าสงบอยู่หลาย กราบเก็บกราบใจเถอะ
จนไปละ5152ละมีเลือดไหลนองที่เมืองอุดรชมรมคนรักอุดรชมรมคนรักอุดรถือมีดถือค้อนไล่ฟันผู้คนสีสับปะดนคนจำได้ดีสีสับปะดนคนจำได้ ดี น้องประจักษ์ศิลปคมละมีพี่นิยมละผู้คนสรรเสริญพันธมิตรบาดเจ็บยับเยินพันธมิตรบาดเจ็บยับเยินแดงห้ามให้เดินในเมืองอุดรผัวของยายพรเป็นคนสั่งการผัวของยายพรเป็นคนสั่งการ
ไม่ต้องผ่านนายใหญ่
จริงครับสุดสิ้นมีมนทินละเพราะเฮาทำสัวเท่าขวัญใช้ละเราสั่งมัวมัวให้ทำชั่วแม่นมันมองตัวมันใส่ทองเต็มมือเต็มคอนั่งรถจีฮอออกมีบ้านแพงๆส่วนเฮาไผ่แดง ตายคาคุกจอ
พี่น้องเสื้อแดงเอ้
โอ้ยเหยียบเรื่องเนื้อพี่น้องเอ้ย
ย
มาผู้ใดสิมาจับมือมาลวดบ่เนี่ยบ่หลงเนื้อกันแล้วกันละบ่เนี่ย
ครับจิตกับใจ
ใครจะเข้า
ครับพี่น้องครับ
ว่าหนึ่งย่านหลงเสียนซื่อๆดอก
ไม่ต้องผ่านนายใหญ่
อัลบั้ม 3 จ่าอาทะเกิง
ผมคนเดียวผ่านตลอด
กำลังจะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องฟังสนับสนุน3 จ่าอาทะเกิงเหลือบูสกายได้ครับ เทปชุดแรกของ3 จ่าบูสกายจะออกในเดือนนี้ครับ ไปโลดไว้คนอีสานเฮามักมวน เป็นเอาว่าได้ยินเสียงฆ้องเสียงกลองเสียงแคนขึ้นฟ้อนแม่นบ่ครับ
อุดรน่ะมันบ้านผมไม่ได้ใช่บ้านไอ้ขวัญชัย
มันคือได้หลายแท้เลย
รักสามจ่าไว้ค่ะ
แมนนั่นแล้วนี่ของง่ายเด้นี่
ของเจ้าที่ท่าน
ไม่ข่อยคือบ่ดัง
แมนสมาเอาตั้งแต่คนเดียวที่ให้นี่
คอยก็สำคัญผิดคิดว่าของเจ้าของตับปราสาทเขาพระวิหารทักษิณยังยกให้เขาเนาะ
ข่อยว่าได้เข่ากล้องข่อยต้องมาใกล้ๆโมกัน
พี่น้องครับ ไอ้เจ้าท้อเขากล้องน้ำนะครับ
ข่อยว่าก่อนบ่
เชิญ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 
ด้วยจิตคารวะครับมือนี้3 จ่าจ่าพงสารคามจ่าถอเมืองอุดรจ่าชาติเมืองขอนแก่น
ข่อยยืมนะ
เพิ่นบอกว่า3 จ่า ถ้ามาภาคอีสานเอาชีวิตมา ไม่ต้องเอาตีนมา มาเอาตีนที่ศรีสะเกษว่าท่านว่า มาว่าสิรอดรับตีนอยู่คือเฝ้าไปแต่ ถ้าอย่างนั้นขอฝากตีนไปให้หน่อยนะพี่น้อง
ข่อยมานี่ข่อยบ่ได้ตีนเนี่ยข่อยได้แต่บักม่วง
อ๋อครับ
ข่อยได้ปลาแดกบองตีนบ่ทันได้อยู่แต่เสื้อแดงบุกเข้ามาได้ตีนไปแล้ว
เอาไปเลยพี่น้องให้เพิ่นอีกนะให้ตีนเพิ่นหลายๆนะครับพี่น้อง
ครับขอบคุณพระแพร่ป้าขุนหารก่อนอื่นป้าขุนหารศรีสะเกษปบมือให้จักบาทเนี่ย
กระตาเนี่ย
ป้าแหม่มสุรินทร์กะมาน้ำ พี่น้องคะ รัก 3 จ่าไหมคะ
เอาธิดาแดงกับมาน้ำข้าเจ้าบ่มือนี่ธิดาแดงกับมาบ่
พี่น้องได้ใช้น้ำมันเบนซินลิตรละ16 บาทหรือยัง มันเป็นเพราะรัฐบาลชุดที่แล้วค่ะ
พี่น้องครับ บันได3ขั้นผมเอานิดนึงครับบันได3ขั้นของการยึดประเทศไทยครับบันไดขั้นที่1ประหารการคลังของประเทศด้วยการกู้เงิน 2.2 ล้านล้านบาทครับ ให้มันจนไปทั่วประเทศเลยอันนี้คือ บันไดขั้นที่1บันไดขั้นที่2ครับที่มันจะยึดประเทศไทยก็คือแก้ไขรัฐธรรมนูญให้คนโง่ทั่วแผ่นดิน บันไดขั้นที่3ที่มันจะยึดประเทศไทยประหารตุลาการ
โอ้ยจ่าชาติ ข่อยมาหนักของฝากค่ะ เสื้อแดงไล่แรกก็มาเป็นพอไส้ นะครับเพิ่นว่าสิมาเตะเจ้าว่าท่านว่า แต่ว่าตึกเตียนพี่น้องไปสองตุบ
ครับ
กับอีกหนึ่งถีบ
ครับ
ไล่ที่สองขามาถือเอ้ยเสือดำฟาดไปกกหูเสียจะหนึ่งเลย
ใส่ละครับ
ฟังล่ำเลยพี่
ที่ขอวีรบุรุษที่ไปตบ
เสื้อดำ
นะครับว่างันครับนี่ครับวีรบุรุษตัวเก่งเมื่อกี้น่ะนั่นแหละครับคนใส่เสื้อดำอ่ะผู้ใส่ใส่เสื้อสีขาวๆยางมาสิก่อควรเอ้ยแล้วเลยฝากตบไปให้พัวหนึ่งหนีไปแล้วครับ
เมียอายเสื้อแดงไปเป้าหน้าหมอกันเด้อ หูบ่ว่ามันนี่เขตไผอิสระวิทูลสุทัศน์บ่ รู้ซะมั่งว่าเผลอเป็นเผลอโอ้ของฝากก่อนจริงเฮีย
เอา
ข่อยคือได้หลายเถอะพี่
เอาคือเปิดเตือเปิงเติงแต่ให้นี่ 3 จ่า 3 จ่ามาแต่ใส่เพิ่น
3 จ่าอาถะเกิงเหรอ
3 จ่าอาถะเกิงดิถ้าสันเฮามารู้จักชีวิต3 จ่าดีบ่
เอา3 จ่ากันเนาะ
ดีเพื่อสิได้รู้จักว่าจ่าเถาะเป็นผู้ใดจ่าพงเป็นผู้ใดจ่าชาติเป็นไผครับ
ข่อยเอาของฝากไปไว้ข่อยย่านพวกเจ้าลอย ข่อยบ่ไว้ใจบักเถาะมันหลักของคนดี
เอาพี่น้องขึ้นมามวนน้ำกันขอเสียงดนตรีนะคะ เชอะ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 
ชีวิตจะเถาะเมืองอุดรหอบผ้าหอบหม
อนจากอุดรธานีปีนี้เศรษฐกิจ
ไม่ค่อยดี ปีนี้ราคาอ้อยมันบ่ดี
จากอุดรธานีนี้มากทม
รวมกับจ่าชาติเมืองแก่นขอน
ถ้ามันที่อุดรและขอนแก่นไม่ค่อยดี เมียมันจมมันปล่อยด่าซ้ำปะพี เ
เมียมันจมมันปล่อยด่าซ้ำปะพี
อุดรธานีมากทม ชีวิตจ่าพงก็เหมือนกันเพราะอยู่บ้านมันห่านเอาเรือ มันบอกว่าหากเงินหมดมึงอย่าเมื่อ มันบอกว่าหากเงินหมดมึงอย่าเมื่อหากเงินเดือนบ่เหลือมึงอย่าเมื่ออย่าเมื่อกู จ่าชาติเนี่ยเจ้าเป็นพิจารเมียข่อยปะ
มันก็สิบอกคือกันนั่นบ่
คือเมียข่อยบ่
มันก็สิบอกคือกันนั่นบ่อยากบอกเมืองอุดร
นโยบายป่ามีมิตรหาดื่มยี่ห้อ3 จ่า
เอาไปเลยบ่
เอามันสักโหลหนึ่งเป็นหยังลา
มันสิโลภมากแก บ่ป๋ากับบ่ป๋า
ชีวิตจ่าเถาะเมืองอุดร
หอบผ้าหอบหมอนจากอุดรธานี ปีนี้ราคาอ้อยมันบ่ดี ปีนี้ราคาอ้อยมันบ่ดีจากอุดรธานีมีมากอ
ชีวิตจ่าชาติก็คือกัน
รวมกับจ่าชาติเมืองแก่นครราคามันที่อุดรและขอนแก่นไม่ค่อยดี เมียมันจมมันปล่อยด่าซ้ำมาปี
เมียมันจมมันปล่อยด่าซ้ำมาปี
พากันนี้มากอทม พี่น้องลูกเต้น ชีวิตจ่าพงก็เหมือนกันเพราะอีอยู่บ้านมันหานเอาเรือ มันบอกว่าหากเงินหมดมึงอย่าเมื่อ
มันบอกว่าหากเงินหมดมึงอย่าเมื่อ
หากเงินเดือนบ่เหลือ
มึงอย่าเมื่อ
เมียเจ้าเป็นคือเมียข่อยบ่
มันจะสิบ่คือกัน
จ่าพง เมียจ่าพงเป็นคือเมียไอ้อยู่บ่
มีมิตรหาเติม
มันเที่ยวหลายบาทเนี่ย
เอามันสักโหลหนึ่งเป็นหยังล่ะ
มันสิโลภมากแก บ่ปากกับบ่ปาก
ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ที่ช่วยกันออกกำลังกายครับ
มนเทปชุดนี้ นะครับซอยกันแต่งรอดล่มรอดตาย นะครับแดงลำพันธ์นั่นอาจารย์สุรินทร์ภาคสิริ ต้องขอขอบคุณเพิ่นพวกเขา 3 จ่าอาถเกิงว่าท่านว่า เพิ่นก็เลยเอิ้นติดปากนะครับว่าหาฟอซีซันมือไม่จังสีร่อง นะครับที่มีว่าหาฟอซีซันไพ่กำมะล้อแต่งให้เท่าตู่ นะครับแต่งให้เจ้าเต้นเนาะ ไพ่กำมะล้อ
ถูกต้อง
แล้วก็มีอะไรพลเอกร่มเกล้าหลายเพลงครับอีกประมาณบ่เกิน10 มือเทพกติว่างแผงขายที่บูสกาย ติดต่อผอ.ผมกับคุณผู้สิทธิ์เท่านั้นจ่าพงกับว่ามีสิทธิ์ขายยกเข่ากองกลางเหมือนถ้าไผฮักประชาธิปัตย์ฮักอภิสิทธิ์ฮักคุณชวนต้องซื้อเทป3 จ่าแมนบอ
เอาอยู่บ่พี่น้องเอาอยู่บ่ เอาอยู่เนาะซอยกันอยู่เนาะ ฝากอันนี้ไว้จักหน่อยเด้อ คนบ่มีศีลสั่งข้องเมืองบ่เฮืองหงพี่น้องเอ้ย คนบ่มีคุณธรรมซ้ำข้องบ้านแม่นบ่เฮือง เอาหรือบ่เอายิ่งลักษณ์พี่น้อง เอาหรือบ่เอา เพิ่นว่าบ่เอาว่าท่านจ่าพง
พี่น้องครับผมขอแนะนำไอ้ไส้อีกผู้หนึ่งดร.สมเกียรติไตรสรณปัญญาสวดสวดให้เพิ่นจักบาทแน่ ไอ้ผมเพิ่นมาแต่ไก่นะครับลูกหลานบ้านไหนจำนาไว้สมัยหน้าเลือกเอาแล้วผมขอฝากพี่ไพศาลน้ำแน่ นะครับอยู่อำนาจเจริญ
ครับ
ขอฝากสสป๊อปปี้ขวัญใจของพี่น้องยโสแน่ และก็น้องนุ่งทางบุรีรัมย์อย่าถิ่มอย่าป๋า แต่ว่ามื้อนี้ผมต้องขอแสดงความเสียใจกับดร.สุภชัยศรีลานะครับที่สูญเสียแม่ย่ายไปนะครับพวกเขากลับไปร่วมประชุมเพิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับพี่สุภชัยศรีลาบ่ได้มาแต่ส่งใจมาพี่น้องแถวม่วง30อย่าลืมสุภชัยศรีลา
ครับและจ่าพงครับที่ขาดเหลือบ่ได้อิหลีที่เป็นหัวเรือใหญ่ฝากผีฝากไข่ให้เพิ่นได้สสเพิ่มขึ้นในจังหวัดภาคอีสานคนนั้นที่ขาดบ่ได้ก็คือท่านอิสระสมชัยครับ
ครับผมหัวเรือไง
ครับจักน้อยจังเสียเพิ่นพ่อครับพี่น้องตอนนี้จ่าพงยึดไหมบ่ท่านให้หัวหน้าเว้า
พ่อใหญ่พง
แล้วก็มีอีกสวดสวดให้ท่านวิทูลน้ำบุตร สวดสวดให้สุทัศน์กันหมื่น สวดสวดให้น้องแนน สวดสวดให้สสเอ สวดสวดให้สสสุภชัย สวดสวดให้ไพศาลและป๊อปปี้สมัยหน้า
สวดสวดให้3 จ่าจักบาทเนี่ย ครับวันที่4 พฤษภาคมพ่อกันอยู่บ้านท่านสสป๊อปปี้ยโสธร เมื่อนั่นเทป3 จ่าอาตะเกิงขับร้องโดย3 จ่ามั่นก็หนีพ่อกันอยู่ยโสเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วกับพี่น้องประกาศข่าวด่วน บึงกาฬเพิ่นสิสละเพิ่นสิบ่เอา นี่ผู้ที่เป็นสสบึงกาฬโชว์นะครับ
มาแล้วครับโทน
พี่
จังหวัดที่77แต่จังหวัดที่78คือจังหวัด
นี่แหละ
จังหวัดที่ 78จังหวัดที่78
นี่แหละ จังหวัดไหน
จังหวัดหาดใหญ่ ของนายกยิ่งลักษณ์
จ่าชาติเมื่อสักครู่นี่พี่สงศักดิ์ท้องศรีโทรมาหาข่อยสมัยนั้นเราสิสละเราบ่ให้เมียเราลงเราสิให้เอื้อยข่อยลงนี่แหละยืนอีกจักเทียนะเอื้อย นี่แหละครับ
งามพอความงามกับชนะแล้ว
เก่งกับเก่งเพราะฉะนั้นฝากลูกหลานไว้พี่น้องครับผมที่เว่าสั้นๆอีกคำเดียว พี่น้องจื้อได้บ่ ทนายของเขมร เขาไปเว้าอยู่ศาลโลก เขาบอกว่า คุณทักษิณและคุณนพดลอนุมัติเซ็นมอบโอนฉันทะให้เขมรไปแล้ว แม่นไหมครับ เดี๋ยวนี้พี่น้องเสื้อแดงให้หูแก้งตาใสได้หรอครับ นะครับบ่ว่าจะเป็นเอ่ยต้อยเอ่ยต้อยเอ่ยดวงจันทร์เมียเก่าเมียน้อยจ่าชาติเศร้าปากหมานเดือย
ประท้วงครับท่านประธานประท้วงขอประท้วงครับ
ครับจ่าถอ จะได้ไข่ขึ้นมาบ่ท่าน เพราะจ่าชาติทิมแลนมาเฟียขาจ่าถอเป็นเมียน้อยจ่าถอ
และคนสุดท้ายที่อยู่นำอยู่ขณะนี้อยู่กับจ่าพงสารคามครับ
มือเดียว อยู่มือเดียว ข่อยเชียร์ทีมแล้วอะน้องสายหลามีอย่างศิลาพี่ลาน้อง
ครับพี่น้องครับ ดีกรีด็อกเตอร์นะครับนี่สสจังหวัด บึงกาฬครับดีกรีด็อกเตอร์กำลังทำด็อกเตอร์อยู่พี่น้องจังหวัดบึงกาฬขอฝากไว้แน่ครับ
ครับผมมาเมื่อนี้ครับออกจากบ้านมาแต่เช้าครับดีใจว่าแต่แดงมาต้อนรับอยู่มอราชภัฏเป็นพันว่าซั่น ผมมามันไปแล้วพี่น้องผมอยากสิบอกมันว่านี่ละแดงตัวพ่อมันของแท้อยู่นี่ ถามว่าเป็นหยังคือขึ้นมาอยู่กับประชาธิปัตย์เขาบ่ให้เงินบ่ให้ครับเขาไล่หนีบ่บ่ครับเพราะว่ามันขายชาติข่อยเลยบ่อยู่น้ำมัน
จ่าชาติ
ครับ เหลืออีกคนหนึ่งครับที่ผมยังบ่ทันได้แนะนำนี่ครับ
ทินกรอ่อนปทุ ม สจ.หนุ่มรูปรอจากไสแนะนำตัวมาได้
ร้อยเอ็ดเอาแนะนำตัว
ครับจากร้อยเอ็ดครับผม
จากร้อยเอ็ดไอ้ผมเล่าสั้นๆ
จากร้อยเอ็ด ครับ
พูดน้อยต่อยหนักพี่น้องครับผมบ่แปลกใจความรู้สึกของพี่น้องตอนที่พี่น้องเสื้อแดงมาคือสิบ่แตกต่างกันหัวใจผมเต้นวึกๆอยู่จ่าชาติจับมันไว้เอาไข่หนีสนอก
ข้าเจ้าสิมาลุ่มผม
ลูกแม่นี่หนีคนบ่มีอย่างมิตรแลนเด้อจ่าพงสารคามนี่สนอก
ครับ ข้าเจ้าสิมาลุ่มผมถามหาถามตัวผมนี่แหละผู้ใดบักจ้าชาติว่าท่านว่านั่นน่ะนั่นน่ะท่านหมอเตี้ยเตี้ยก็มูนั่นน่ะว่าท่านรอเอามันโลดผมว่าจังสิ
พี่น้องที่รักและเคารพครับ ผมอยากให้คุณทักษิณผมอยากให้คุณยิ่งลักษณ์ ผูกหมาเจ้าของไว้อย่าให้มันหลุดโซ่ไหม ผมบ่แปลกใจครับ ผมพาพี่น้องไปตีพันธมิตรอยู่หนองประจักษ์ นายบัวเรียนแพงสาถือปรับ142 ล้านแต่จ่าพ่องเป็นผู้เหาะมูหลอดครับ เพราะพี่ขวัญเราเป็นคนปึก ขวัญใช่เราเนี่ยบ่กินเข่าเลยอ้ายผมเรากินหญ้าตัว
กินหนัง กินหญ้าดิ
แล้วก็มีอีกผู้หนึ่งนะจ้าเถาะ เซี่ยวข่อย ว่าละใช้เห็บหมา
มันเป็นอย่างจังเห็บหมาให้เนี่ย
มันก็เป็นเห็บหมาตัวมันเป็นริ้วล้อเสือแดงได้ทิพย์ได้ดี
อ๋อมันไปดูดเลือดดูดเนื้อหมา
ครับ
หมาตัวอยู่เมืองนอกนั่นบ่
มันเกาะกระแสหมาตอนนั้นอันนั้นพ่อหมา
พ่อหมาติ <laughs> พ่อหมาอยู่เมืองนอก
ครับ ตอนที่พวกผมไปตีพันธมิตร ทักษิณโทรศัพท์มาขอบคุณธีรชัย จ่าพงบอกว่าพี่ขวัญไปตีมันมันจังเป็นข่าวหาหน้าที่ทักษิณโทรมาหาเลยเก่งมากจ่าพงมาตันว่า ไอ้ผมเนี่ยครับไอ้อูดเนี่ยอุทัยแสนแก้วติดคุกครับ แม่ยังหวนต้องขายหน้า800,000บักทักษิณมันไปโคตรพ่อโคตรแม่มันทั้งไหนบอกผีปอบคอยมันว่าด่าหยาบบ่เป็น มันบอกข่อยได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัดผมจะนำทัพเข้ากรุงเทพผู้ขี่นี่ข่อยมันเว้าหยาบบ่เป็น
หางจุดตูดเลยพอปืนนัดแรกออกหางจุดตูดเลย
ผมจะสู้จนกว่าดินจะกลบหน้า ผมที่สู้แม้แต่เหลือกางเกงในตัวเดียวเอายางรถยนต์มามือนี้หมาตัวไหนเผาเส้นทาง ยางรถยนต์กองเจียมกึมสื่อมวลชนถ่ายทอดออกไปทั่วโลกเลยนะครับเวทีประชาธิปัตย์มีแต่ผู้เว้ามวลๆยกเว้นผมนี่แหละครับ
จ่าพง
ครับ
เจ้ารู้จักบ่ว่ายางรถยนต์ทำมาจากหยัง
ยางพารา
เอ้าถ้าเกิดว่ารัฐบาลชุดนี้เพิ่นบอกว่ายางพาราสิแก้ไขปัญหายางพาราเฮ็ดจังไหนครับจ่าถอ
เฮ็ดจังไหน
ตัดถิ่ม
เก่งมากเอาไป100 คะแนน แล้วบัดนี้เดี๋ยวจ่าเถาะ เจ้าสิแก้ไขปัญหาจังไหนปากท้องของพี่น้องสิไปกู้2 ล้านล้าน เดี๋ยวนี้ข่อยคิดว่าทักษิณก็ต้องตายจ่าพ่องก็ต้องหัวงอกจ่าชาติแจกเข่า2 รอบยังสิใส่หนีหมดวะ ข่อยคิดว่าได้เนี่ย พี่น้องชาวอีสานของผม ผมเคยเป็นลูกน้องเก่าทักษิณ ผมเป็นฮอดหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีไอ้ผมเป็นรัฐมนตรีซอยเกษตรผู้นี้ครับ เว้าไปเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับมันต้องสาบานในคนไทยฟังสาบาน
ที่เขาชอบสาบานนะ
ผมสาบานกับคุณขวัญชัยคุณขวัญชัยบอกกล้าที่ดินชมรมคนรักอุดร14 ไร่ เดี๋ยวนี้ถือไร่ละ50 ล้านเป็นสื่อของพี่อาพรเมียของคุณขวัญชัยตบมือให้เราเนี่ยเราขึ้นหน้าด้าน สอยท้องหยองก็คือเอาเงินจัดโต๊ะจีนชมรมคนรักอุดร เอามาซื้อสอยไอ้จ่าพงปากหมาเอาไปเอามามือหนึ่งผีขายเปิ่นมาจัดรายการย่ำเศร้าขอบคุณพี่น้องชมรมคนรักอุดร ทองที่ผมใส่ก็เป็นเงินเหลือจากการจัดโต๊ะจีนผมอัดเทปไว้ ผมก็เลยเอามาเปิดพี่น้องครับนี่เสียงหมาหรือเสียงขวัญชัยสนก ขอวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพยดาฟ้าดิน 3 จ่า สิบ่ไปหากินหาเสียหาเลยสิตายอยู่กับประชาธิปัตย์สิตายอยู่กับบูสกาย ถ้าสามบักนาใดเนี่ยหนีไปอยู่หม่องอื่นให้แม่ธรณีสูบมันโลดรวมทั้งตัวผม
พี่น้องให้กำลังใจพวกผมนะครับพวกผมสิทำงานเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อคนอีสานครับสู้กับคนอีสานสู้กับ3 จ่าบอครับ
พี่น้องครับ เป็นอย่างพวกผมใหญ่มาหมู่นี้ ต่างจากเรื่องไกลลี่จิตวัฒนะเนี่ย ตะกี้เราซื้อเรื่องไกล เดี๋ยวนี้เรากลายเป็นเรื่องไกลมีเงิน25 ล้านไหลเข้าบัญชีจากหลากสีไปยุแดงอันนี้เขาเอิ้นว่าสัวฟ้องเลยเรื่องไกล
ฟ้องจ่าพง
แต่ว่าซุ่มนี่อยู่หม่องรวยเด้ งั้นก็ได้ว่ามันสองหลังอยู่เด้ล่ะ บ่รับล่างตอนนั้นอยู่ฝ่ายเขาก็ได้มาอยู่4 ล้านแต่ว่าให้จ่าเถาะอยู่10,000 เดียว มันยุติธรรมแล้วล่ะ แต่ว่ามันเป็นเงินหายนะ มันบ่ได้ต่างจากเงินค่ายาบ้าเงินค่าอาวุธเถื่อนเอาไปเล่นผู้สาวหมดเขาตัวเมียมีสามหนีไปสองเหลืออยู่ผู้เดียว แล้วบัดนี้ถ้าพวกผมตั๋วพี่น้องแม้แต่คำเดียว ถ้าหากว่าทักษิณบ่ได้ล้มเจ้าให้จ่าพงสารคามซักตายขึ้นนี่ครับ ให้ผมพูดไหมคุณทักษิณ ว่าคุณบ่ได้เอาขี้งัวขี้ควายไปท่าจุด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 ป้ายคุณบ่ได้ไปพังจุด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 จ่าพงทำชั่วแต่กล้ายอมรับ ไปด่าหลวงตาบัวไอ้บัวหัวโล้นโอ้ย สิบศาสตร์สิบบาปผมจะใส่หมดบ่ ไปเตะโลงศพอยู่หน้าวัดหลวงตาบัวกับจ่าเถาะกับจ่าชาติ เพราะหยังเพราะผมฮักทักษิณ เป็นหยังจังฮักทักษิณเพราะว่าตะกี้อ้ายก็อยู่ทางเขา บัดพ่อฮู้ว่าเขาสีล่มเจ้าพวกผมก็หนีมาทางขี้ทุกข์ขี้ยากคือประชาธิปัตย์นี่แหละ
ครับ
แต่ว่าขี้ทุกข์ขี้ยากเนี่ยพวกผมได้คุยกันว่า พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองที่ชั่วน้อยที่สุดในประเทศไทย ก่อนตอนนั้นพวกผมอยู่ฝ่ายโน้น กับคุณธีรชัยกับสุพรอัฏฐาวงศ์ผมขับรถ ไปสืบหาอภิสิทธิ์ความซัวเกี่ยวกับที่ดิน พอขากลับจตุ สุพรอัฏฐาวงศ์จมกับอ้ายผม บักโคตรแมงบักอภิสิทธิ์ว่าสันว่า มึงคือดีแม่มึงแต่กูหามึงผิดมึงบ่ได้เลย ตอนนั้นผมขับรถครับ คือซุ้มนี้เป็นองครักษ์พิทักษ์นายไงเฮ็ดได้เอาหน้าในที่สุดก็ได้เป็นรัฐมนตรีไปตามๆกันขอเถิดด้วยอ้ายที่พาดพิงเพราะมันเป็นเรื่องจริงอย่าเชื่อเลยน้อง พิธีชัยเป็นคนมีเหตุผลครับ พี่น้องครับ ถ้าหากว่าทักษิณบ่ได้โกงกินแผ่นดินบ่ได้โกงชาติบ้านเมืองเพราะนี่คือพ่อของเสื้อแดงกูเนี่ยอันนี้ฉีดตีนนะเนี่ย ดีนะ ผมอดใจเจ้าของได้ถ้ามันอดไม่ได้ผมจะเต้นลงไปให้เขายองเลย จ่าชาติกับจ่าเถาะดึงแขนไว้ซื้อๆลูกแม่นี่หนีคนบ่เคยยางเห็นว่าอดิศรเบาแม้แต่แม่มันยังคาได้ว่าซั่น ตกไทยเมียหน่อยหนีน้ำผู้เบาอดิศรเพียงเกือบอ้ายผม ถ้า 3 จ่า มารับจ้างหาเงินแล้วไปใส่ร้ายโดยที่ไม่มีข้อเท็จจริง ให้ผมตายขึ้นนี้และก็ให้พ่อผมนอนอยู่เฮือนไหลตายพร้อมผมทักษิณกล้าสาบานกับผมไหม ขอบคุณครับจ่าถอจ่าชัด
ครับผมมาพ่อใหญ่พงเปิดใจครับพ่อใหญ่ถอขอเปิดใจน้ำจัก2 นาทีนะนี่ละพ่อบักโอกตัวจริง ยังตะข่อยบ่เปลี่ยนอีบังอ่อนเป็นอีแพ้ท้องท่านทนตัวเดียวเนี่ย ฮักทักษิณหลายพี่น้องกำลังตั้งท้องได้2 เดือนจักสิเป็นผู้ยิ่งหรือเป็นผู้ไส้พ่อไอโอ๊กว่าสันไทบ้านตั้งซื้อให้ เดี๋ยวนี้พ่อเขาอยากเปลี่ยนซื้อหนีว่าต่อไป โอ๊กลูกทักษิณใส่นาฬิกาเลี่ยนละ30 ล้านโอ๊กลูกบักเถาะเกิบห้างคู่ละ30 บาทกับบริษัทเนี่ยสื่อใส่ ข่อยขอบอกแดงทั่วประเทศครับจ่าพงกับจ่าเถาะเมืองอุดร แดงต้นๆครับเป็นคนเอาเงินไปให้ขวัญชัยไพวนาตั้งวิทยุชุมชนคนถอยๆเศร้าคู่มือนี่ครับผม
มันไม่ใช่เงินทักษิณแต่มันเป็นเงิน300,000ของคุณเนวินโดยผ่านมาพี่ชายผมก็ได้ถือเงินไปให้พี่ขวัญอยู่ปั๊มน้ำมันไม่จริงพี่ขวัญเถียงมา พี่ขวัญเถียงมา เสียผมเว่าเหมือนบ่ละครูบาเรื่องไปอย่างแน่
จ่าพง
เฮ็ดโทรศัพท์ตกอยู่บ้านหนองนาลำหนีเมียให้ว่าว่าลูกพี่ ว่าว่า
ให้จ่าชาติเปิดใจน้ำจักหน่อยนะ น้องสองคนเป็นนักสู้มุมแดง จ่าชาติเป็นนักสู้มุมน้ำเงิน ก็เลยบอกว่าไอ้ มีเวทีอยู่เวทีหนึ่ง ไปน้ำผมบ่ ไปใส่ลาลา บูสกายได้ไอ้ว่าสันว่าบูสกายของผู้ใดเพิ่นสนับสนุนไผ สนับสนุนคนดีเว้าไปเว้ามากอมไปกอมมาห้วยมาเป็นตะไปเถอะละว่าถ้าว่าพรรคประชาธิปัตย์ไปลาไปว่าสันว่า ถ้าอ้ายนอนอยู่มันบ่ลึก ลากข้ออ้ายขึ้นเด้อล่ะเด้อ ถ้ามันบ่สู่ตีนหีบมันใส่ผมบอกน้องว่าจังสี กันนี้เมื่อมันมาอยู่ค่ายนี่แล้วสู้บ่สู้ก็กัดเอาคือจิลีดนี่แหละครับพี่น้อง สิไปสู่กับจ่าชาติบ่ล่ะ ไปหรือว่าไปพี่น้อง อย่าตัว 3 จ่าเด้อ
ผมบ่เสือ ถ้าสิให้ผมเสือ ต้องให้ท่านอิสระท่านวิทูลท่านสุทัศน์ ยกทีมเด้อุบลต้องยกทีม ศรีสะเกษก็ต้องเอาประชาธิปัตย์
ครับ
ถ้าคนดีบ่ออกมาซอยกันหักอยู่ ประชาธิปัตย์สิได้บ่ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
ได้บ่ได้อยู่นะ สอบตกหมดเฝ้าหน้าสู่คนเลย ได้อยู่หน้าอีหลี มันหักกันแบบใดแบบนี้ไหม พี่น้องครับมันต้องออกมาสู่ เพราะว่าเขาสิอยู่ซื่อๆบ่ได้แล้วสงสารท่านวิทูลท่านอิสระพี่สุภชัยน้องแนนสสเอท่านสุทัศน์และก็หลายๆคนคนดีๆจังป๊อปปี้คนดีๆจังทินกรคนดีๆจังสมเกียรติคนดีๆจังเอื้อยที่อยู่เมืองการและก็อีกหลายๆคนที่บ่ได้เอ่ยนามรวมทั้งพี่ไพศาลพี่น้องครับฮักกะฮักอีหลียัดตัวกันเพราะทักษิณเขานอกใจพี่น้องเสื้อแดงแล้ว
ครับพี่น้องครับคนหนึ่งครับที่ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจที่ มาในงานมื้อนี้และกับพามวลมนจนมาหลายเหลือเกินครับสจ.หญิงของจังหวัดศรีสะเกษครับผู้นี้แหละครับเพิ่นนั่งอยู่ลุ้นอยู่พุ่นนะครับ
จ่าชาติมามื้อนี้มาเปิดความลับคน มาบอกเมียน้อยทักษิณนะครับ ขึ้นข้างหน้าคือสอเสือ ลูกผู้แรกจักลูกไผเด้อไปเบิ่งเอาเด้ออีใส่แว่นตาเนี่ย แล้วก็เอาดาราไปอยู่เมืองนอก แกบ่ฮู้อีหลีเด้อครับพี่น้อง สาบานก็บ่ตายเด้ เพราะมันเป็นลูกแหล่ง เป็นลูกจ๊อก เป็นขี้ข้าเขาอีหลี มันฮู้มันเห็นไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ คือเป็นหยังขวัญชัยคือย่านผม ขวัญชัยย่านผมก็พอผมเด้ครับ ไอ้จ่าพอง ไอ้ขี้ตีน ว่าซั่นว่า ห่วย คือมามาดนี่เนาะบัด กูกับมึงมันคนละชั้นซั่นเนาะ เพิ่นด่าผมเด้ ผมก็เลยบอกเพิ่นว่า ใช่พี่ ผมกับพี่มันอยู่คนละชั้น ผมมันโกอินเตอร์ ผมอยู่ชั้น 2 แต่พี่ยังเกียกกัวอยู่กับขี้ดิน ยังเป็นขี้ตีนบักเถาะอยู่ซะดอก เอาละครับ จ่าชาติ จ่าเถาะ
ครับผม อำลาพาจากพี่น้องตัวมื้อนี้
ครับ ที่มอบหมายให้ท่านหัวหน้าเฮา ก็คือเอาไอ้ สส. น้องแน่ในโฆษกสกอนยรัตน์กันตอน
ครับผม
ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ